สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ channel หนุ่มภูธรนะครับ ครับผม อี พี นี้ผมสีผ้าเมืองงัวงามนะครับ โอ้ พ่อแม่พี่น้องครับงัวคอกนี่มีแต่ตัวงามเลยครับ ครับ นี่เป็นลูกซุปเปอร์เอ็กซ์นะครับ แม่ก็ยาวใหญ่นะครับ มักใหญ่เลย กำลังกินนมอยู่ครับพ่อแม่พี่น้องลูกซุปเปอร์เอ็กซ์ครับ นี่เจ้าของเพิ่นเพิ่งเฮ็ดเขาไปนะครับ แผลบ่ทันดีปานใดอยู่ครับ ยังเป็นแผลเป็นหนองอยู่ครับ อู้แต่ว่าใหญ่นะครับงัวผู้ตัวนี้ครับลูกซุปเปอร์เอ็กซ์นะครับคอกนี้เพิ่นจะสมแต่พ่อซุปเปอร์เอ็กซ์นะครับ งัวงามนะครับมีแต่ตัวงามเลยของเพิ่น นี่ครับแม่นี่ก็งามครับ มักใหญ่เลย คอกนี้เพิ่นจะมีอยู่สามแม่นะครับเพิ่นจะเลี้ยงแต่งัวใหญ่ๆนะครับแม่นี่ก็สมซุปเอ็กซ์คือกันนะครับใกล้จะออกนะ ท้องประมาณเจ็ดแปดเดือนแล้วครับอีกบ่กี่เดือนก็ออกแล้วครับนุ่มโซนลงแล้วครับ โอ้พ่อแม่พี่น้อง งัวเพิ่นมีแต่ตัวงามนะครับ ลูกชายซุปเอกครับหนาใหญ่ลึกนะครับเงาขาแบบใหญ่นะครับพี่น้อง ลูกมันได้จักเดือนเนี่ยลูกมันตัวนี้ ลูกตัวนี้มันได้จักเดือนเหรอ ลูกสามสี่เดือนนะครับเพิ่นว่าอู้แบบใหญ่นะครับเงาหางแบบใหญ่เลย